ลุงมนัสตามรอยหนังไทยจากฟิล์มภาพยนตร์ วันนี้เสนอตอนชาติเสือ หนังมิตรชัยบัญชาเรื่องแรกที่ยังเหลืออยู่ สวัสดีครับทุกท่าน ชาติเสือหนังเรื่องแรกของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เข้าฉายพร้อมกัน2โรงนะครับที่โรงหนังเฉลิมกรุงแล้วก็เฉลิมบุรีเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2501 ชาติเสือเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆที่โรงหนังเฉลิมกรุงนั้นนำทีมภาคโดยรุจิรามารศรีและก็ปรีชาบุญยเกียรติ ส่วนที่เฉลิมบุรีนั้นสมพงษ์วงศ์รักไทยพิมพรแล้วก็ทัศนัยร่วมกันภาค ถ้าลองสังเกตดูนะครับจะเห็นข้อความที่เขียนว่า6นางเอก ประชันบทบาทกับมิตรชัยบัญชาซึ่งเป็นพระเอกน้องใหม่ในวงการตอนนั้น และชื่อของ6นางเอกเหล่านี้นะครับที่ทำให้เราค้นพบฟิล์มชาติเสือหนังเรื่องแรกของพระเอกมิตรชัยบัญชาหลังจากที่พระเอกมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2513 แล้วนั้น ก็มีคนหลายคนคิดถึงผลงานการแสดงของพระเอกมิตรชัยบัญชาหนึ่งในนั้นก็คือคุณกมลกุลตังวัฒนาเจ้าของดวงกมลมหรสพก็ลงทุนมาเช่าโรงหนังแอมบาสเดอร์ที่สะพานขาวนะครับแล้วก็ย้อนยุคฉายหนังพระเอกมิตรชัยบัญชาเมื่อปี 2534 แต่ปัญหาที่พบก็คือฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชานั้นหาได้ยากจริงๆขนาดได้กากฟิล์มอัศวินดาบกายสิทธิ์มาก็คิดว่าจะฉายแต่ก็ไม่กล้าฉาย ต่อมาในปี 2541 คุณโต๊ะพันธมิตรก็เริ่มลงมือตามหาฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชามาฉายเริ่มจากอัศวินดาบกายสิทธิ์ที่มาฉายเฉลิมกรุงเมื่อ 28 ปีมิตรชัยบัญชาและก็ได้ข่าวว่ามีคนมีฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชาเรื่องชาติเสือแต่เมื่อเราลองสืบดูก็พบว่า มีเพียงกระเป๋าแต่ไม่มีฟิล์มหนังนะครับ หลังจากปี 2541 เป็นต้นมาพวกเราออกตามหาฟิล์มหนังไทยเก่าๆแต่ก็ไม่เคยมีเบาะแสเกี่ยวกับหนังเรื่องชาติเสืออีกเลย กระทั่งต่อมาได้รู้จักกับหมีเสียภาพยนตร์คนนี้แหละครับหมีเสียก็บอกว่าพ่อบุญธรรมของตนก็คือพี่ออดธีรชัยอยู่ที่สระบุรีเคยฉายหนัง 16 มม.ให้พวกเราลองไปหาข่าวดู วันที่ 6 สิงหาคม 2559 คุณโตพันธมิตรผมแล้วก็เพื่อน ก็พากันไปจังหวัดสระบุรีเพื่อไปหาพี่ออดธีรชัยคนในภาพนี้แหละครับเพื่อถามข่าวเกี่ยวกับหนัง 16 มม.ซึ่ง พี่ออดธีรชัยเคยฉายมาก่อน แล้วก็บังเอิญจริงๆนะครับหนัง 16 มม.เรื่องชาติเสือพี่ออดธีรชัยเป็นคนฉายมือสุดท้ายแล้วก็เก็บฟิล์มไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปฉายหนัง 35 มม.ต่อมาพี่ออดธีรชัยก็บอกว่ามีคนชื่อบุญเลิศอยู่ปทุมธานีมาขอซื้อเครื่องฉายและฟิล์มหนังเพื่อที่จะไปเปิดบริการหนังอยู่ที่จังหวัดอุดร ผมก็รีบติดต่อไปยังคุณจักรคนนี้แหละครับสมัยก่อนเป็นนักพากย์หนัง 16 มม.อยู่ที่จังหวัดอุดรเพื่อให้สืบหาข่าวบุญเลิศภาพยนตร์ที่จังหวัดอุดรให้คุณจักรก็สืบจนพบว่าเพื่อนนักพากย์ที่ชื่อว่าจำเนียนสมัยนั้นใช้นามพากย์ว่าอมรเทพเคยพากย์หนัง 16 มม.เรื่องชาติเสือด้วยคนนี้แหละครับอมรเทพนักพากย์หนังที่ชื่ออมรเทพเล่าให้ฟังว่าบุญเลิศภาพยนตร์ที่จังหวัดอุดรนั้นเจ้าของชื่อบุญเลิศแก้วขำเป็นคนจังหวัดปทุมธานีมากัน2คนพี่น้องมาเปิดบริการหนังกลางแปลง 16 มม.อยู่ที่จังหวัดอุดร ตั้งชื่อบริการว่าบุญเลิศภาพยนตร์และอีกบริการหนึ่งก็ตั้งชื่อว่าอุดรภาพยนตร์แต่ว่าตอนที่คุณอมรเทพพากย์หนังเรื่องชาติเสือนั้นพากย์ในนามของบริการวิโรจน์ภาพยนตร์ที่มาเปิดสาขาอยู่ที่อุดรและหนังเรื่องชาติเสือตอนนั้นก็ตกรุ่นไปมากเหลืออยู่ประมาณแค่2ม้วนครึ่งแต่ว่าดูรู้เรื่องครับ แต่คุณอมรเทพก็ไม่ทราบว่าบุญเลิศภาพยนตร์นั้นจะยังอยู่หรือไม่นะครับผมก็เลยติดต่อไปที่จำจันภาพยนตร์ที่อุดรเพื่อให้ช่วยสืบหา บุญเลิศภาพยนตร์หรือว่าลูกหลานของเขานะครับ แล้วก็ได้เบอร์ลูกชายที่ชื่อต่องนะครับบอกว่าพ่อซึ่งชื่อบุญเลิศนั้นย้ายไปอยู่อ่างทองเมื่อประมาณปี 2525 แล้ว แล้ววันที่ 30 พฤศจิกายน 2560 ผมก็โทรไปหาพี่บุญเลิศที่อ่างทองตอนนั้นพี่บุญเลิศอายุ 87 ปีแล้วส่วนภรรยาที่อยู่ด้วยกันนั้นคือนางสนอแก้วขำอายุ 73 ปีร่วมกันเล่าให้ฟังว่า ซื้อเครื่องฉายหนังและก็ฟิล์มหนัง 16 มม.รวมทั้งเรื่องชาติเสือมาจากพี่ออดธีรชัยเพื่อไปเปิดบริการหนังที่จังหวัดอุดรแล้วก็ฉายหนัง 16 มม.เรื่อยมานะครับจนเปลี่ยนไปฉายหนัง 35 มม.กระทั่งปี 2521 จึงยุติการฉายหนังนะครับก็ยังคงเก็บเครื่องฉายและฟิล์มหนังไว้ที่บ้านตอนนั้นบ้านจะอยู่ที่ตรงข้ามโรงหนังเฉลิมวัฒนาอุดรก็จำได้ว่าฟิล์มหนัง 16 มม.นั้นมีพวกหนังแลกข้าวหรือหนังขอข้าวมาขอซื้อฟิล์มไปบ้างแต่ต่อมาฟิล์มที่เก็บไว้นั้นก็เสียหายนะครับเพราะว่าน้ำท่วมอุดรฟิล์มที่เก็บไว้ชั้นล่างเสียหายหมดนะครับ ส่วนฟิล์มที่อยู่ชั้นบนบ้านนั้นต่อมาก็เสียหายอีกครับเพราะว่าเกิดไฟไหม้บ้านใกล้ๆนะครับเวลาฉีดน้ำก็ฉีดคลุมหมดแถวอาคารนั้นฟิล์มก็เลยเปียกน้ำนะครับ ก็สรุปว่าที่บุญเลิศภาพยนตร์นั้นไม่มีฟิล์มอะไรเหลืออยู่แล้วนะครับความหวังที่เราจะได้ฟิล์มชาติเสือจากบุญเลิศภาพยนตร์ ก็เป็นอันหมดไป แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับฟิล์มกองนี้ครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2560 ลุงบุญทอม พาเราไปหาฟิล์มที่อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็พบฟิล์มกรุนี้ซึ่งเป็นของครูสมบัติเจริญรัตน์ ก็ไม่คาดคิดนะครับว่า จะมีฟิล์มชาติเสือติดปนมาด้วย แต่ว่าตอนแรกก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นชาติเสือ พระเอ็มหรือคุณอิงคศักดิ์เกตหอมเคยดูแล้วบอกว่า ลักษณะเหมือนเป็นทีมงานที่สร้างชาติเสือแต่ก็ไม่กล้าฟันธงเพราะไม่มีชื่อมิตรชัยบัญชากระทั่งต่อมาเราก็พบเรื่องย่อหนังซึ่งเขียนชื่อนักแสดงว่าแสดงเป็นใครด้วยจึงรู้ว่าเศษฟิล์มที่เหลืออยู่นี้เป็นเรื่องชาติเสือ แต่ว่าเหลือมาแค่ฉากไตเติ้ลนะครับโดยสมัยนั้นเขาเอาไตเติ้ลเรื่องชาติเสือสั้นๆนี้นะครับไปแปะเป็นหัวหนังของหนังเรื่องรักข้ามขอบฟ้า ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับของคนฉายหนังสมัยก่อนนะครับรักข้ามขอบฟ้านั้นปี 214 ชาติเสือนี่ปี 201 นะครับหนังเก่าก็จะถูกนำไปแปะเป็นไตเติ้ลเนื่องจากรักข้ามขอบฟ้าไม่มีไตเติ้ลเหลืออยู่แล้ว อย่างไรก็ตามก็ทำให้เราเห็นชาติเสือ กับเศษฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งครับ
ชาติเสือเชื้อชาตรี ชีพพลีคนละทีเมื่อใครรังแก ชาติชายตายดีกว่าแพ้ ฝีมือใครแน่สู้กันแค่ตาย ชาติเสือยืนจังกา ประจันหน้าคนเหมือนกันสำคัญที่ใจ ราชสีห์จะแน่แค่ไหน รีเข้าใส่ ไม่ครามทรชน เมื่อชีวิตยังอยู่10 นิ้วจะสู้เพื่อกู้สักตน เสือเมื่อเสียรู้คน เจ็บแล้วไม่บนทนเลียแผลตัวเอง ชาติเสือ ต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อให้ลือระเบง สู้ตายเมื่อถูกข่มเหงมีเกรง